อร่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง FinnMee อันนี้เป็นรายการลูกกตัญญู ตอนนี้มินอยู่ที่ร้านอาหารคุณหญิงกัลยานะคะ แล้วก็เช่นเคยพาคุณแม่มาทานข้าว นี่เลย คุณแม่ นี่แล้วก็มีเพื่อนคุณแม่ด้วยค่ะ คุณป้าอิน นี่แล้วก็พี่เจ้าของร้านนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มาอยู่ที่จันทบุรีก็เลยมีโอกาสได้แวะมาทานข้าวที่นี่ เป็นเมนูแนะนำแล้วกันค่ะที่นี่มีเมนูแนะนำอะไรบ้างคะ
ก็จะมีหลายอย่างนะคะ ก็จะมีเป็นพวกสลัดอะค่ะ
ค่ะ อ๋อ เป็นพวกสลัด นี่ดูสลัด
สลัดกุ้งนะคะ
สลัดกุ้ง
ค่ะ
กุ้งตัวใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้มยำกุ้ง
ต้มยำ อ๋อต้มยำกุ้งขอบคุณค่ะ
กุ้งแม่น้ำนะคะกุ้งแม่น้
โอ้ยกุ้งแม่น้ำด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้เราจะเป็นไข่เจียวกุ้งสับใช่ไหมคะ
ำใช่ค่ะ
แล้วก็กะเพรากุ้ง นี่แล้วมีผลไม้ของโปรดแม่ดู แม่วางไว้ข้างหน้าเลยอะ <laughs> โอเค ขั้นตอนต่อไปไม่รอช้า เรามาชิมกันเลยดีกว่า
อ้าวลุยค่ะ
ลุยกันเลยจ้า
ก็ชิมนะคะ สลัดก็คือน้ำไม่ได้ซื้อนะคะเป็นเอง
โอ
อ๋อน้ำสลัดทำเองด้วย
้ ทำเองด้วย
นี่ handmade
ค่ะ
โอ้แล้วก็ลืมบอกไปว่าร้านเลยอยู่เลยจากโลตัสโลตัสจันทบุรีประมาณ สามร้อย เมตร แล้วก็เข้าซอยมานิดเดียว บรรยากาศร้านก็สบายๆ ชิลๆนะคะ
บรรยากาศดีมากค่ะ ถ่ายรูปได้เลย
เหมือนอยู่เหมือนอยู่บ้าน
เหมือนอยู่บ้าน <laughs> นี่ต้มยำกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่มาก
ค่ะบ้านเรา
เดี๋ยวให้แม่โชว์กุ้งว่ะ
เนี่ยกุ้ง
อืม
อ่านี่จ้า
อร่อยมาก ต้มยำกุ้ง อือหือ
วันนี้แม่วันนี้แม่ฟินมากเลยฟิ
อร่อยมาก
แม่ฟินวันนี้เป็น
นมาก
อร่อยมากค่ะ
อาหาร กุ้งทางนั้นค่ะวันนี้
วันนี้กุ้งทางนั้น
ค่ะให้คุณแม่
เมนู
จ้า
กุ้งโดยเฉพาะค่ะวันนี้
กุ้ง
อร่อยค่ะ
อันนี้จะเป็นกุ้งธรรมชาตินะคะไม่ใช่กุ้งเลี้ยง
อ้าม
เด็กๆต้องทานผักนะคะ ผักมีประโยชน์นะคะ เด็กๆคำใหญ่
อ๋อ
นี่
ฟินเวอร์
ต้มยำกุ้ง
พี่แก้วใครถาม
เผ็ด
อืม แก้วใครถาม
อืม รสชาติแซ่บ
อะไรเนี่ย
ทุเรียนจันจ้า โอ้ยความฟินของแม่เนาะ
อร่อยมาก
เอาละทุกคนตรงหน้าหายไปหมดแล้วอร่อยมากเลยยังไงเดี๋ยวให้ฝากร้านได้เลยค่ะ
ค่ะร้านของเรานะคะอยู่ที่จันทบุรีค่ะชื่อร้านคุณหญิงกัลยาค่ะ ยังไงนะคะเชิญแวะมาทานแล้วมาชิมดูนะคะเพราะว่าจะอยู่ตรงเอ่อสายพญาตังนะคะเลยโลตัสมาประมาณสักสามร้อยเมตรนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมาหน่อยเดียวค่ะที่ร้านเราก็จะมีลานจอดรถประมาณสักสามสิบคันนะคะ
อืม โอ
แล้วก็จะมีห้องคาราโอเกะให้ร้องด้วยนะคะ
้ มีห้องคาราโอเกะด้วย
ค่ะ ถ้ายังไงใครสนใจก็เชิญจองได้นะคะด้วยเบอร์เบอร์โทรศัพท์นะคะ
จ้ะ จดเบอร์เลย
ศูนย์หกห้าค่ะสามเก้าแปดสองหกเก้าเก้าค่ะ
โอเค
เรียนเชิญนะคะขอบพระคุณค่ะ
ถ้า ถ้าใครผ่านมาจันทบุรีอย่าลืมแวะมาที่ร้านอาหารครัวคุณหญิงกัลยานะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศของร้านอาหารครัวคุณหญิงกัลยานะคะ บรรยากาศธรรมชาติร่มรื่นอาหารอร่อยราคาน่ารักด้วยนะใครที่มาจันทบุรียังไงก็อย่าลืมแวะมาทานกันนะคะ เดี๋ยวรอคุณแม่เข้าห้องน้ำก่อนมาติดตามกันว่ามินจะพาแม่ไปทัวร์ที่ไหนต่อยังไงเดี๋ยวคอยติดตามนะรอแป๊บนึงนะแล้วมินจะพาหนูกับแม่ไปเที่ยวไหนต่อ
อ๋อ จะไปวัดโรมันคาทอลิกค่ะ
อ๋ออยู่
ของขึ้นชื่อเมืองจันทร์
อืมขึ้นชื่อเมืองจันทร์ด้วยอ่ะ
เป็น
สถาปัตยกรรม
ประติมากรรม
อืม
ระดับโลกเลยค่ะ
ระดับโลกโอเค
เดี๋ยวสวยงามมากนะคะเดี๋ยวจะโชว์ภาพให้ดูสวยๆนะคะ
เออโอเคงั้นเดี๋ยวพวกเราไปกันเลยค่ะไป
ค่ะไปค่ะ
ใครมาจันทร์ก็ต้องมาที่นี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใครๆก็ต้องมาที่นี่นะคะมาสักการะพระเยซู เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันยิ่งสวยกว่านี้อีกค่ะ
ตามเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า
โบสถ์โบสถ์ ตามมาเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็ออกมาจากโบสถ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเขามีกฎห้ามถ่ายวิดีโอ ห้ามเซลฟี่ แล้วก็เดี๋ยวยังไงอ่ะทุกคนอ่ะคอยมาติดตามหรือคอยมาชมภาพ แล้วกันเดี๋ยวจะแท็กไว้ให้เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปเก็บบรรยากาศ
ค่ะ
ข้างในเรียบร้อยแล้วเนาะ
ค่ะ สวยงามมากไปขอพรเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวพวกเราเดินทางกันต่อเลยค่ะ ไปกันเลย เอาละค่ะทุกคน ตอนนี้มินก็อยู่กับยายอีทเจ้าของสวนมังคุดร้อยปีนะคะ นี่เลยยายอีทพามาดูต้นมังคุดร้อยปีค่ะ โอ้โห ต้นใหญ่มาก แล้วยายอีทยังบอกอีกด้วยนะว่าต้นมังคุดเนี้ยได้จดทะเบียนแล้วเรียบร้อย เพื่ออนุรักษ์ไว้ วิธีการเก็บนี่ก็ต้องปีนขึ้นไปเก็บด้านบนกันเลยนะ โอ้โห ต้นใหญ่จริงๆเลยอ่ะ นี่ยายอีทพามาเก็บมังคุดสดๆจากต้นเลยนะ ไปกันเลย นี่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 ลูกนี้ยายอีชี้ว่านี่ดูลูกนี้ได้แล้วลูกนี้ได้แล้ว ฮึบสอยเลยค่ะ นี่นี่ฮึบฮึบโอ้ยบิดซ้าย บิดขวาหลุดบิดซ้าย บิดขวา โอ้ยได้แล้วจ้า วันนี้มินขอเป็นสาวสวนมังคุดหนึ่งวันนะ นี่มังคุดที่มินสอยมาเมื่อกี้นี่ลูกจะเขียวๆม่วงๆนะอีบอกว่าเดี๋ยวอีกประมาณสองวันอ่ะถึงจะกินได้ นี่ขั้นตอนต่อไปเรามาเทใส่ตะกร้าเตรียมคัดแยกมังคุดกันเลย ตะกร้านี่ก็สิบกว่าโลได้เลยนะเนี่ย โอ้โห มังคุดเยอะมาก นี่เดี๋ยวมินจะช่วยอึ๊บอึ๊บอือหือไม่ธรรมดากันนะจ๊ะเนี่ย เยอะมาก มีหลายสีหลายไซส์ เราก็จะมาคัดกันนะ นี่จะเป็นสีเขียว คืออีกสองวันทานได้ สีม่วง สีม่วงเข้มนี่สุกแล้วพร้อมขายเลย นี่สีม่วง อุ้ยน่ากิน เป็นไง มังคุดเต็มไปหมดเลย นี่คือลูกที่พร้อมขาย พร้อมกิน นี่สีม่วงเข้มๆ ยั่วๆจ้า เดี๋ยวมินจะมาปอกลองทานดูนะ นี่วิธีการปอกใช้มีด ระวังมือกันด้วยนะคะ โชะโชะโชะเข้าไปให้ นี่พอถึงรอบปุ๊บเราก็เปิด แท้แดน เปลือกบาง เนื้อขาวฟูฟู นี่น่ากินไหม นี่และขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การชิมนั่นเองค่ะ งับเขาให้อือหืออร่อยมาก นี่เดี๋ยวให้อีทฝากร้านกันเลยจ้า อันนี้สวนยายอีทต้นมังคุดร้อยปีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมังคุดร้อยปี
เดี๋ยวให้ฝากร้านเลย ถ้าใครสนใจมาซื้อที่สวนได้เลยนะ ติดต่อที่เบอร์อะไรจ๊ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์
สามสี่สามหกเก้าสี่ศูนย์
โอเค
ค่ะ
คือใครมาซื้อที่สวนแล้วก็ขายแล้วก็เรามีส่ง
มีส่งออนไลน์ด้วยค่ะส่งออนไลน์ทั่วประเทศส่งฟรีค่ะส่งฟรี
อืม ให้ เดี๋ยวรายละเอียดเบอร์เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ในคลิปอีกทีนึง
มังคุดลงทะเบียนร้อยปีแล้วลงทะเบียนว่าต้นแบบนี้เราจะอนุรักษ์ไว้สนใจเชิญนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ยังไงก็สั่งได้นะคะ มีส่งออนไลน์ด้วย ลูกกตัญญูหนึ่งวันจันทบุรี ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณป้าอิน แล้วขอบคุณน้าปูมากๆเลยที่เป็นไกด์พาเที่ยววันนี้
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราจะมาน้ำตกพลิ้ว แต่ว่าน้ำตกพลิ้วจะปิดแล้ว แม่เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมาก
หนึ่งวันจันทบุรี
ได้เจอเพื่อนที่น่ารัก
โอ้ ยเพื่อนของแม่
ได้กินมังคุด
หนู
ได้กินอาหารที่อร่อยได้กินทุเรียนด้วย
ทุเรียน ได้กินทุเรียน
ใช่
<laughs> วันนี้ฟินไหมแม่
ฟินมาก
เอ้ยนี่แม่ฟินมาก ยังไงก็ฝากกดไลค์ใช่ไหมแม่ กดแชร์กด
กดแชร์
subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของ
ติด
FinnMee ทุกคลิป ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย ฟินบ๊ายบาย
อ่า